สวัสดีครับ วันนี้ฟอร์ดฐิติพงศ์นะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากครับได้ร่วมงานในวันนี้ครับ ก็ รักเธอประเทศไทย จริงๆ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงวายครับถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ส่งออกไปทั่วโลก จริงๆก็อยากจะเชิญชวนครับแฟนๆทั้งต่างประเทศในประเทศหรือว่าใครก็ตามมาเที่ยวประเทศไทยเยอะหรือว่าอุดหนุนสินค้าไทยเยอะๆครับผมใช่จริงๆแล้วแม้แต่ตัวผมเองครับแม้แต่การเปิดแบรนด์หรือว่าเปิดกิจกรรมต่างๆ ก็เลือกสยามเซ็นเตอร์เป็นสถานที่แรกในการนำเสนอผลงานครับเพราะว่ามองว่าที่นี่เป็นจุดเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศจริงๆต่างชาติพูดออกไปสยามน่าจะเป็นที่แรก ๆ ที่ต่างชาตินึกถึง ก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่ตัวผมเองครับก็นึกถึงสยามเซ็นเตอร์เป็นที่แรกในการจัดงานต่างๆโอ้ผมว่า บ่อยครับเพราะที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเดียวแล้วมาแล้วครบ มีครบทุกอย่างครบทุกอย่างในที่นี่ครับสยามเซ็นเตอร์แน่นอนครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีทั้งสินค้านะครับทั้งแบรนด์ไทยต่างประเทศ รวมถึงสินค้าอาหารไทย หรือว่าต่างๆ ก็ครบที่นี่ครับสิ่งที่แนะนำเหรอครับผมว่าสิ่งแรกคืออาหารไทยครับผมว่าหลายๆท่านคงตกหลุมรักประเทศไทยด้วยอาหารไทยเป็นสิ่งแรก ต่อมาวัฒนธรรมไทยผมว่ามีหลายอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่คิดว่าต่างชาติน่าจะชอบ แล้วก็ซื้อกลับเป็นของฝากได้ง่ายครับเมนูแนะนำเหรอผมว่านี่เลยเมนูนี้มีคำว่าไทยอยู่ผัดไทย ผมว่าผัดไทยเป็นเมนูที่อร่อยครับแล้วก็ผมกินบ่อยมาก แล้วก็จริงๆผมทำเป็นด้วยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คิดว่าถ้าซื้อกลับไปได้ ก็ซื้อกลับไปได้ครับนึกถึงประเทศไทยผมว่านึกถึงความรอยยิ้มครับผมว่าคนไทยเป็นคนที่ friendly แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอมา คิดว่าต่างชาติมาถึงน่าจะเจอความ friendly ของคนไทยเที่ยวที่ไหนอีกเหรอโอเคสยามเซ็นเตอร์แน่นอนครับทุกคน <laughs> ครับผมฝากกิจกรรมนี้ด้วยครับรักเธอประเทศไทยนะครับทุกคนก็ที่นี่นะครับมหานครแห่งความสร้างสรรค์นะครับก็มากันได้ครับสยามเซ็นเตอร์ครับทุกคน นักแสดงสู่นักร้องเช่นเคยครับช่วงนี้ก็โปรโมทเพลงกันอย่างรัวๆครับเป็นเธอนั้น Only You ครับเหมือนกันแล้วก็มาเปิด press con ที่นี่เหมือนกันบอกแล้วเป็นมหานครแห่งการสร้างสรรค์เพราะว่ามีความยากในตัวใน part ของนักร้องครับผมว่าใน part ศิลปินใน part นักแสดงละกันเราเสนอ ตัวละครในฐานะตัวละครนะแต่พอเป็นศิลปินเราต้องเสนอให้คนรักในฐานะศิลปิน ในความเป็นตัวตัวเอง ในความเป็นสิ่งที่เราอยากเสนอว่ามีความยากที่ต่างกันออกไปอีกหนึ่งด้านชอบอันไหนเหรอคือพูดอย่างนี้ดูแบบ รักนักไอ้จริงส่วนตัวผมชอบนักแสดงที่สุดอยู่แล้วว่าผมรู้สึกว่ามันได้ท่องเที่ยว ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้การได้เป็นตัวละครสักตัวเหมือนกันได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยได้ใช้ มันเป็นสิ่งที่สนุกแต่ว่าใน part ศิลปินก็เป็นหนึ่ง part ที่ผมว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาก็เป็นหนึ่งงานที่ต้อง entertainment ตลอดเวลา ก็เป็นหนึ่ง skill ที่ต้องฝึกฝนตลอดเวลาโอ้โหเลยเหรอครับ มีแน่นอนครับว่า ล่าสุดก็เพิ่งอัด live session ไปก็มีศิลปินแบบที่เราสนใจหลาย ๆ ท่านที่แบบชวนมาแล้วก็รู้สึกว่า มีไฟเพิ่มมากขึ้นเห็นความสว่างไสวในวงการ T-Pop มากขึ้น รู้สึกว่าในอนาคตอยากจะร่วมมือกับศิลปินหลายท่านมากขึ้น จริงๆจริงๆตัวนี้ผมตั้งใจให้เป็นอัลบั้มครับหมายถึงว่าผมตั้งใจให้ชื่อเพลงเนี่ยรวมถึงเรื่องราวมันสมมติชื่อเพลงตั้งว่าเป็นเธอนั้น อยากให้มันต่อจนจบอัลบั้มและเป็นหนึ่ง keyword ที่บอกทุกคนได้ เป็นหนึ่งอัลบั้มตรงนี้ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับคิดว่าคงใช้เวลาสัก1ปีถึง2ปีในการให้จบอัลบั้มนี้แต่ว่าจะทำให้ได้ครับ ผมว่าครบรสครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเป็นหนึ่งอัลบั้มที่เล่าเรื่องราวความรักของตัวละครที่เราสร้างขึ้นมา อยากเล่าเรื่องราวนี้ให้มันจบตั้งแต่วันที่เขาแอบรักกัน สารภาพรักหรืออยากให้ทุกคนเห็นจุดจบของตัวละครนี้ว่าเป็นยังไง ไม่ว่าจะผ่าน MV หรือผ่านบทเพลงก็อยากให้มันจบที่ตรงนี้ในช่วงแรกผมปรึกษาทุกคนเลยเจอใครอย่างเงี้ยบางทีไม่มีแค่ demo แรกๆที่อัดเล่นๆในโทรศัพท์ก็แอบเปิดให้เพื่อนฟังว่าเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรเงี้ยแต่แรกๆก็จะไม่มีคนเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนแบบต้องเป็นรูปเป็นร่างระดับหนึ่งเหมือนกันถึงจะมีคนเริ่มเห็นด้วยเลยสุดๆเหมือนกันเรียกว่าเจอตรงไหนไหว้ตรงนั้น เรียกว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องได้ด้วยกล <laughs> แต่เราเชื่อเลยว่าหนึ่งสิ่งที่ช่วยเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้เราได้มี คนพบเห็นได้อีกมากขึ้นมีอยู่ครับมี list อยู่ผมจด list ในโน้ตไว้เป็น list ไว้ว่าต้องไปแก้ที่ไหนบ้างถ้ามันถึงเป้าหมายอย่างแรกก็น่าจะ
50 ล้านวิว
50 ล้านวิวเลยเหรอ
ได้นะ
สาธุครับ อย่างน้อยถึงล้านวิวก็น่าจะ happy แล้วครับครับตอนนี้มีอย่างแรกเลยครับเร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลงครับเป็นเธอ Only You ครับสามารถฟังได้สตรีมมิ่งแล้วก็มิวสิกวิดีโอสามารถรับชมได้ทาง Kickstar Entertainment ครับแล้วก็ต่อไปใกล้ๆอันนี้ครับก็เป็นงานวันเกิดผมครับเวียนมาจบครบรอบ1ปีแล้วปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับเจอกัน 29-30 พฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นซีรีส์เรื่องที่3ครับตอนนี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรประกาศออกมาก็ฝากทุกคนด้วยครับ ทุกปีมีเซอร์ไพรส์ครับปีนี้ก็รู้เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าจะมีอะไรเพราะว่าจริงๆเวลาประกาศธีมไปแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะเตรียมของขวัญที่เป็นธีมนั้นมาแล้วมันเติมเต็มงานผมอย่างสมบูรณ์แบบมากนี่ปีนี้ก็คาดหวังว่าจะมีสิ่งที่สวยงามหนึ่งครับที่จริงแฟนคลับโพสต์เลยนะครับหมายถึงว่าออกแบบปุ๊บ คือหมายถึงว่าเวลาเขาจะส่งของขวัญมาก็จะส่งหลังบ้านทางแบบ LINE Square อะไรบ้างเงี้ยผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยผมก็จะเห็นว่าโอเคอ๋อเห็นแล้วเผลอวันนี้เผลอเห็นแบบเลื่อนๆเจอก็เผลอเห็นเลยก็ไปแอบตรวจงานเองก็เจอเหมือนกันคนพิเศษเหรอครับ
งานสำคัญแบบนี้
จริงๆเดี๋ยวคิดว่าพี่พีทน่าจะมาครับเพราะว่าถือว่าเป็นงานประจำปี1ปีมี1ครั้งงานใหญ่1ครั้งก็น่าจะมาครับจริงๆเราไม่อยากได้อะไรหรอกผมว่าเราอยู่มาแบบอยู่ด้วยกันมาเนี่ยผมว่า แค่อยู่ด้วยกันหรือว่ามาในวันสำคัญมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยถามหมายถึงว่าเขามีสิ่งที่เขาอยากซื้อในใจอยู่แล้วหมายถึงว่าแต่ละปีเขามีสิ่งที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจะซื้ออะไรเดี๋ยวเขาจะซื้อให้ครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยครับฝากติดตามแล้วกันผมทุกคนครับตอนนี้ก็ติดตามทุกช่องทางผมนะครับ FORTFTN เลยครับติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกคน